กับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุภูสุคนนะครับเนาะมาอยู่กับผมไซ Official
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง
หลายๆคนก็มาคอมเมนต์นะครับเนาะว่าอยากให้เว้าภาษาบ้าน อันที่จริงผมก็บ่อยากเว้าปานใดเด้ภาษาบ้านผมเว้าบ่ค่อยถนัดปานใด อาจสิต้องใส่ซับให้ทุกคนอ่าน
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง
วันนี้นะครับหลังจาก EP ที่เฮาไปหาซื้อ Lottery มาแล้วนะครับ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่สองและหลักที่สาม ออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งค่ะ
วันนี้ผมไซ Official ก็สิพามาลุ้นรางวัลที่ 1กัน
โดยเจ้าหน้าที่จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะเมื่อท่านประธานกรรมการเห็นว่าครบแล้วจะกดออกสัญญาณเพื่อให้กรรมการออกรางวัลยกคันยกช่องลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับด้านหน้าค่ะ
เบิ่ง Lottery ที่ผมไปซื้อมานะครับ บ่หลายปานใดครับประมาณสัก 20-30 ใบเนี่ย
และเจ้าหน้าที่จะนำลูกบอลที่ได้มาเปิดตลับทึบแสงเพื่อแสดงหมายเลขต่อไปค่ะ
จักว่าสิออกมาเป็นแนวใดคือกันแต่ที่แน่ๆหันออกรางวัลที่1 นี่ได้เอิ้นเสี่ยแล้วเด้
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้ง
กลายเป็นเสี่ยไส้แล้วเด้ ตอนนี้ก็ใกล้เวลาแล้วนะครับ รางวัลเลขหน้า3ตัว <laughs> เห็นแล้วขนลุก <laughs> กูอยากสิพากเลย จิบกาแฟไปนำนะครับเนาะย่านหัวใจวาย ถือรางวัลที่1ขึ้นมาเฮ็ดจังได๋วนี่เอ้ย สิอยู่ได้บ่หงายบ่หงายหลังตีลังกาเนาะ ตอนนี้เขาก็จะมาลุ้นกันนะครับ
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง เลขที่ออก
โอ้ย306
306
ผมบ่อยากเบิ่งเลยเพราะมันบ่คุ้น
306ฟังอีกครั้งค่ะรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง
หลักเบิ่งได้บ่
เลขที่ออก306
เลขหน้า3ตัวทุกคนดูนี่ครับใบแรกเลยครับ ใบแรกเลยครับ
ประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกบอลหมายเลข
ใบแรกเลยครับ เห็นบ่ครับเห็นบ่ แตว
เลขหน้าสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ
606 แม่ง ใบแรกก็ได้เสียวเลย โอ้ย ทำใจลำบากเลยวันนี้ มาแรงเข้าสิได้มาหูกันว่าบ่มาม่ากะหมูกระทะแหละมีสองอย่างแหละ
ที่สี่ค่ะ
ใบแรกก็ได้เสียวเลยครับ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งค่ะ
หายใจบ่ทั่วท้องเลยครับพ่อแม่พี่น้อง สาธุเด้อ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองค่ะจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่สองและหลักที่สี่ออกรางวัลเลขหน้าสามตัว ครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ
306ว่าติโอ้ ผู้ใดถือกะ อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันนะเด้อ หากินหมูกระทะน้ำดอกมือแรง ยิง คือบ่ไก่ โอ้ย อันนี้แห้งช้ำใจกว่าเก่าอีกพี่น้อง มันออกอย่างว่า306โคตรแม่งเอ้ยเกือบไปแล้ว น้ำตายีไหลโอ้ยมึงนี่
รางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่สอง
มีเงื้อ
เลข
น้ำตายีไหล
018
018เฮ้ย
018 0
081โอ้โหทำไมมันออกอย่างนี้วะ
รางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่สอง
อหย่างวะ
018
มันหน้ามันไม่ได้หลังถ้าหลังก็พอลุ้น ถ้าหน้าไม่มีเลยศูนย์
รางวัลเลขหน้า3ตัวออกไปครบแล้ว2ครั้งต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้าย3 ตัว2ครั้ง
036 มึงรู้
เงินรางวัลรางวัลละ
306ผ่านไปนะครับช้ำใจกับดอกแรกไปแล้ว2ไหวหาเอ้ยหาขวมึง อีหลีเลยผมว่ามันขุ่นๆอยู่เลย อีหยังวะว่างั้น
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า
018บ่มั้งหัน018
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก
มี น้ำตาขี้ไหล
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองหลักที่ห้าและหลักที่หก
ให้อยู่มึงบอกออก3 ตัวเนอะมันออก 3 ตัวหนัง
ออกรางวัลเลขท้าย 3ตัวครั้งที่หนึ่งค่ะ
017 หนักเลยอาการ มันแม่นเบิ่งดู เอ้า แล้ว81ไปใส่วะ ผู้ใดเอาไปนิกกี้เอาไปวะ80ไปใส่วะ
สามตัวแล้วลุ้น
โอ้ยเอาไหมเอาไหมพี่น้องเอาไหม มันต้องความหวังมันต้องเป็นของเฮา
รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่หนึ่ง
ยัง
ออก
498
4
98
9 8
แล้วสี่อ่ะ
98 98ก่อนครับ4บ่ฮู้แต่ว่า98มีแท้
รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก4
98 ไม่มี
9
78ผ่านไป6 7 8
ต่อไปท่านประธานกรรมการจะเสี่ยง้หยิบลูกยางหมายเลขประจำหลัก
โคตรแมวเอ ยแต่ละตัวกู
รางวัลหลักใดออกรางวัลเลขท้าย3 ตัวครั้งที่ 2ครั้งสุดท้ายค่ะ
มันออก 498 น้ำตากี่ไหล
พลาด
สองแต้ม
698แล้วมันมีเลข4พร้อมเด้เอา มันมีเลข4พร้อมเบิ่งเอาพี่น้อง อุ้ยบ้าบอ อย่าสิว่า
ถ่ายตัวเองแล้วไม่ถ่ายผลด้วย
698วะนี่แม่
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลัก
มันต้องมีกล้องอีกตัวนึงถ่าย
เออ
ที่หนึ่ง
พี่น้องได้ยินเสียงมันอยู่แม่นบ่ผมย้านบ่ได้ยินเสียงนะ เอาเสียงขึ้นเบิ่งดู
มันต้องมีกล้อง
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลัก
หน้าถ่าย
โอ
ที่ห้า
้ ย98คนคิงลูกเหงาหนึ่ง มีอีหลีเด้นี่เนาะ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่3จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1 หลักที่ 3และหลักที่
มาลุ้นนำกันเด้อครับ มื้อแลงเฮาสิหมูกระทะหรือเฮาสิมาม่าบ่มาม่ากับปลากระป๋องนะกูว่า
5 ออกรางวัลเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 2 ครั้งสุดท้ายค่ะ
สาธุหลวงพ่อตู่ หลวงพ่อตู่ซอยไปเนี่ย เย็ดแค่ ไม่มาก็อยู่ไม่ได้แล้วนะจ๊ะ เอ้ยน้ำตายี่ไหล
รางวัลเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่2
วันนี้กี่มันแอบถือแล้ววะนี่
0
เลขที่ออก
8
เลขที่ออกโอ้เหงื่อแตกเลย129
5
29กับมี
1 2 9 1 2 9 ฟังอีกครั้ง
โอ้ยแต่ละองค์ออกกูน้ำตาสิไหล
เอาไม่มีเลย
ค่ะ รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2 เลขที่ออก
ป๊าดผมบ่อยากสิพากเลย
128
1 2 9
เบิ่งนี่ทุกคน พ่อแม่น้องเจ้าเบิ่งเจ้าเห็นบ่นี่
รางวัลเลขท้าย3ตัวออกไปครบแล้ว 2 ครั้งค่ะ
เจ้าเบิ่งหน้าผมบ่เนี่ยเอา
ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้าย2ตัว1
129
สองแต้มอีกแล้ว
ครั้ง ซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละ 2,000 บาทค่ะ
เอาละเฮาชีวิตเฮาขึ้นอยู่กับ2ตัวนะ3ตัวหน้า3ตัวหลังผ่านไป
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 4
นะคอมต้องมานะคอม
เบิ่งว่าเฮาสิกอบกู้เอกราชได้บ่เด้อ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2
ป๊าดออกแต่ละดอกน้ำตาสิไหล
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2และหลักที่4ออกรางวัลเลขท้าย2ตัวค่ะผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้าย2ตัวหลักหน่วยนะคะ เป็นผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยค่ะ
498มันออกอิหยังวะหั่น
นางสาวกัลยาประสิทธิภาพ
สามตัว
เลขท้าย3 ตัว
หัวหน้ากลุ่มกฎหมายและระเบียบ2ส่วนงานนิติการ
อย่าบอกว่าโดนกันนะ
อะไร
สำนักงานสอบสวนและนิติการค่ะ
หยิบข้างหน้า
สลับกัน
และผู้ที่จะทำการออกรางวัลในหลักสิบนะคะ
เอีย
ได้แก่นายธนโชครุ่งทิพานนท์ค่ะผู้อำนวยการกองระบบการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐและราคากลางกรมบัญชีกลางค่ะ
498 เลขท้าย 3 ตัวพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยหน้าตาก็ยี่ให้ มึงใหญ่มาอยู่ทางหน้าหาสแตกยัง ใบหนึ่งก็ได้แล้วเนี่ยโอ้ยมึงอยู่ผิดมองแล้ววะ
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย2ตัว
น้ำตากี่ไหล
ดีเป็นคนเดียวเขียนไปเขียน
<laughs> เฮ้ยเนาะ เห็นตกใจเงา <laughs> หาหัวขวด รางวัลเลขท้าย2ตัว โอ้ตื่นเต้น กินกาแฟกันเด้อ
โอ้ย เหมือนจะมีศูนย์
อืม
รางวัลเลขท้าย2ตัวงวดวันที่2พฤษภาคมพุทธศักราช2564เลขที่ออก
ศูนย์
1 1 8 ครั้งค่ะ
ไม่ได้ซื้อใต้ดินที่
รางวัลเลขท้าย2 ตัวงวดวันที่2
ไง
ซื้อแต่ 81ควรซื้อ18
พฤษภาคม 2564
นี่ไง18
รางวัลเลขหน้า 3ตัวรางวัลเลขท้าย
185
คุณคิดถูก 85 แต่ไม่ได้ตัด
3 ตัวพร้อมด้วย รางวัลเลขท้าย2 ตัว
85 แล้วที่นี่บอ
โอ
ออกไป
กว่าไม่ได้ซื้อ
้
ครบแล้วค่ะ
18 ใต้ดินอ่ะ
ต่อไปจะทำการออกรางวัลที่1เงินรางวัลรางวัลละ6ล้านบาทค่ะ
บ่ได้ซื้อ 18
518
ตอนแรกเห็นเลขหนึ่งนึกว่าเลข7ได้มั้งหันอ่ะ 78นี่เต็มเต็มเลยเด้
เงินรางวัลที่ 1มี 2 รางวัล เงินรางวัลรางวัลละ
อะไร
100,000 บาท
ไหน ไหน ไหนวะ โอ้ย โอ้ยอย่างวะ81นี่นะเอา
ทั้งหมดกี่ใบ
โอ้ยอย่างวะ
แปดใบ
เอาคืนทุนแล้ว
ป๊าด813ใบเอา
อุ้ยไม่ซื้อใต้ดินอ่ะ
ขณะนี้ลูกบอลหมายเลขทั้ง6หลักตกลงในที่รองรับเรียบร้อยแล้วค่ะ
จบแล้วชีวิต
เอารางวัลที่หนึ่งไป
จากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำหมายเลขใสไปรับลูกบอลหมายเลขจากประธานกรรมการค่ะ
17 ก็มีแต่ว่ามี 18 เอา
และเมื่อได้ลูกบอลครบทั้ง6ลูกแล้วนะคะ
โอ้ น้ำตาชีไหล
ท่านประธานกรรมการจะนำลูกบอลไปใส่รวมไว้ในอุปกรณ์ออกรางวัลเปล่าซึ่งแยกไว้ต่างหากค่ะจากนั้นเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เครียดเลย เห็นเลขหนึ่งนึกว่าเลข 7ได้ครับเบิ่งหันนี่หัน78นี่3ใบหมดเลยครับโอ้ย17 กับ 3ใบคือกัน
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะเปิดให้ผู้ที่ลงทะเบียนแล้วทำรายการซื้อสลากงวดวันที่ 16 พฤษภาคม
129 329 หลุดเบิดเลยเฮา
2564 ในวันที่ 5 พฤษภาคม 2564 ค่ะและจองล่วงหน้าสลากงวดวันที่
129
1 มิถุนายน 2564
018 18 498เสือกมาอยู่โตหนาโคตรแมวเอ้ย
ในวันที่ 6 พฤษภาคม 2564ค่ะ
เอารางวัลที่หนึ่งไปเลย
โดยผ่านช่องทางของธนาคารกรุงไทยทุกสาขาค่ะ
698 เอา
สามารถทำรายการได้ตั้งแต่เปิดทำการสาขาและจะปิดระบบในเวลา
เกือบไปพอดีทุนแล้วนะอีเชา
ฮะ
12 นาฬิกาค่ะ
ไม่มีเลี้ยงแล้วนะพอดีทุนแล้วนะ 18
สำหรับ ATM และระบบเน็ตแบงก์ของธนาคารกรุงไทยารถทำรายการผ่าน
ดีทุนหวยอะไรของนี่ สามใบ
ผู้ใดว่า 03มาสัวผู้ใดหลอกกูซื้อ03
คอมพิวเตอร์และ ได้ตั้งแต่เวลา 7:30 ถึง 12 นาฬิกาค่ะ
คอม
ออกวนไง
ทั้งนี้จะต้องนำเงินค่าสลากเข้าบัญชีเงินฝากที่ได้ลงทะเบียน
78 เนี่ยเอา 78 3 ใบเอา
เออตอนแรกตกใจนึกว่า 78
ไว้ก่อนถึงทำรายการ
เออ
ภายในเวลา 18 นาฬิกาค่ะ
นี่เห็นนึกว่า78 เอา
โดยผู้ที่ทำรายการสลากจองแล้ว
แล้วก็ 88
มันออก 78นี่ 3ใบหมดเลยครับ 3 ใบเลย
ไม่สามารถเข้ามาทำรายการสลากซื้อในงวดเดียวกันได้อีกค่ะ
ว้าวน้ำตา
นี่ยังพูดกับเธอ
สอบถาม
ขี้ไหล
ซื้อแต่สามตัว
รายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ call center โทรศัพท์ 025289999 ค่ะ
18โอ้นี่ 81ผมก็ซื้อ81ผมก็ซื้อเบิ่งดู
815
ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการซึ่งในวันนี้นะคะได้รับเกียรติจากนางปานทิพย์ศรีวิมล
ก็ 358 851 881 แล้วได้
81 ก็
ผู้อำนวยการ
แนวเดียวกันได้
3 ใบ
สำนักงานคณะกรรมการนโยบาย
ที่ตา
ราคา85
18บ่ซื้อโอ
รัฐวิสาหกิจค่ะ
ฮะ
ราคา 85
้
85 ซื้อแต่ 18 ไม่ได้ซื้อ
จะทำการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาครั้งละ1 หลักค่ะ
น้ำตาขี้ไหล
ว่าจะให้กรรมการออกรางวัลใน
ทุกทีอ่ะ
แต่เขาให้แม่นมากเลยเนาะ
หลักใดเสี่ยงลูกบอลหมายเลขเรียงลำดับก่อนหลังแล้วนำลูกบอลหมายเลขที่ได้ไปไว้ที่หลักของตัวเองค่ะ
สำนีก่อนได้ครับเร็วจากน้อยเขาจะมาลุ้นรางวัลที่ 1กันอยู่บ่ได้แล้วครับไปไห้ก่อน
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงลูกแล้วนะคะได้หมายเลข3ค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักพัน
ให้แม่นไหมล่ะ
เป็นผู้แทนสำนักงานตำร้วจแห่งชาติค่ะ
โอ ย
อ่ะให้ดูหน่อย
พลตำรวจ
แต่ไม่ซื้อ
ตรีเจษฎาหุ่นเฮงผู้ทรงคุณวุฒิสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ
นี่เด้อครับ สดสด สดสดบ่มั่นใจว่าทุกคนเห็นบ่
บอลเป็นลำดับแรกค่ะ
เห็นบ่นี่แม่นหยังนี่กล้องโฟกัสบ่ โอ้กะคักโพด
แต่ไม่ซื้อ
โอ้ ซื้อแต่81ครับ18บ่ได้ซื้อ มันจะเจออยู่ จากเลี้ยง
ได้ลูกบอลประจำหลักพันค่ะ
จากบอกว่า หวยออกให้เอิ้นเสียกูว่าเอิ้นเฮียแล้วบัดนี้กูว่า
ท่านประธานกรรมการได้เสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่แล้วค่ะได้หมายเลข 4ค่ะกรรมการออก
แม่งเอ้ยเนาะ
72รางวัลข้างเคียงรางวัลที่ 1 5012
ครับพ่อแม่พี่น้องก็จบลงไปนะครับสำหรับ Lottery งวดประจำวันที่ 2 เดือนใดวะ
คุณผู้ชมได้รับชมการออกรางวัลไปอย่างต่อเนื่องจนเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีที่ถูกรางวัลด้วยค่ะเดี๋ยวเรามาทวนรางวัลสำคัญกันก่อนเลยแล้วกันนะคะ
2พฤษภาคม 2564 เลขที่ออก ปะไปกินมาม่า
รางวัลที่หมายเลข3ตัว 2รางวัลนะคะได้แก่ 306และ
<laughs> ซ้ำนี่แหละ ไม่อยากบ่เบิดอารมณ์แล้ว ซ้ำนี่เด้อครับสวัสดีครับ
018ค่ะรางวัลเลขท้าย3ตัว